จะไม่ค่อยเรียบร้อยนิดนึงนะคะ มาด่วนค่ะ เจ้าของสวนนั่งยิ้ม เพชรศิลาแบบว่าเร่งรีบเร่งรีบร้อนมากเลย รีบมาถ่ายทำแป๊บหนึ่งจะดูวิธีการตัดว่านหางจระเข้นะคะ แล้วก็เลือกใบ ว่าเราจะใช้ใบไปใช้งานในการทำ น้ำว่านศิลาหรือว่าน้ำว่านหางสารสกัดว่านหางจระเข้ หรือเราจะเอาไปใช้ทำอาหารเช่น น้ำ อ่านี่ค่ะใบนี้จะใหญ่มากเลยนะคะ
อันนี้เล็กเลย
อ่าโอเคค่ะ
อ่าตัวใบใหญ่
อันนี้ เราเราจะเอาไปสกัดนะคะอันนี้เป็นว่าน พันยักษ์ วิธีการตัดนะคะเราจะค่อยๆทอนทีละใบทีละส่วนขึ้นมา
ๆจริงผี จริงๆแล้วมันใหญ่กว่านี้
นี่ค่ะ จริงๆแล้วใหญ่กว่านี้นะคะช่วงนี้เจอฝนค่ะอ่ามันก็จะเน่านิดนึงเพราะเขาก็จะเป็นไม้ประมาณพวกอ่าแคนตัส
อีกใบนึง
เขาก็จะชอบความแห้งแล้ง
นี่ก็คือ โอ้โห
นี่ค่ะนี่ค่ะ
อันนั้นเอาอันนั้นใหญ่
อ่าเดินอ้อมไปทางนู้นค่ะ
แต่การสุดท้ายจะดีเลยอัน
อันนี้มาเที่ยวกำแพงนะคะถ้ามาหาเพชรศิลาเดี๋ยวจะพามาวิเครือข่ายของเพชรศิลาที่เป็นว่านหางจระเข้ยักษ์นะคะมีน้ำดื่มมีขนมเยอะแยะมากมายเดี๋ยวติดตามชมในเพจนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการที่ให้เป็นเครือข่ายของเราเพื่อ
นี่นี่ได้ไหมเนี่ยได้ได้
เพื่อให้ลูกค้าจะได้คนที่มาท่องเที่ยวเมืองกำแพงจะเห็นว่าเนี่ยค่ะวิสาหกิจชุมชนที่มีเครือข่ายเป็นจริงตามจริงว่า
ซื้อกระถางใหม่จะไปโชว์ด้วย
เขาปลูกแล้วเขาจะได้ว่านหางจระเข้เอาไปทำสิ่งใดบ้างไม่ว่าจะเป็นน้ำว่านหางจระเข้ปั่น
ซื้อกระถางใหม่
น้ำว่านหางจระเข้
ปลูกโชว์
ที่ขายทำจากฝีมือชาวบ้านรสชาติอร่อย ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมค่ะ